สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ วันนี้แปลกหูแปลกตาไปนิดนึง เนื่องจากว่าหมอไม่ได้มาเป็นคลิปวิดีโอ แต่ว่าหมอมาในลักษณะของพอดแคสต์นั่นเองนะคะ หมอตั้งใจอยากจะทำ Dog Breed Series สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสายพันธุ์สุนัขเป็นพิเศษ ตั้งแต่จุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของสุนัข มาเป็นสุนัขสายพันธุ์ต่างๆ รายละเอียดของแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไง หมออยากจะเล่าอยากจะแชร์ตรงส่วนนี้ให้หลายๆคนได้ฟังนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวหมอเองชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์สุนัขมาตั้งแต่ตอนที่เรียนแล้ว นะ ตอนนั้นหมอมีความตั้งใจอยากจะเป็นกรรมการประกวดสุนัขด้วยนะคะ ก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสายพันธุ์สุนัขเรื่อยมาแต่ว่าความฝันในการอยากเป็นกรรมการสุนัขเนี่ยมันอาจจะจางหายไปละ แต่เรื่องของความ ชื่นชอบหลงไหล ในสัตว์สปีชีส์นี้ ที่มีสายพันธุ์ 300-400 สายพันธุ์ แล้วก็ทุกสายพันธุ์เนี่ยแม้ว่าจะต่างไซส์ ต่างรูปร่างหน้าตา ก็สามารถผสมพันธุ์กันได้ แล้วก็ให้ลูกออกมาได้ที่ไม่เป็นหมันนะคะ เพราะเขาคือสปีชีส์เดียวกันนั่นเองสปีชีส์นั้นก็คือสุนัขเนี่ยแหละที่มีความพิเศษมากๆนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 1 ของ Dog Breed Series นะคะ หมอให้ชื่อตอนว่ากำเนิดสุนัขบ้าน สุนัขบ้านในที่นี้ คือสุนัขที่ไม่ใช่สุนัขป่านะคะ หมอก็ขอใช้แทนว่าเป็นสุนัขบ้าน ถ้าเกิดว่าใครย้อนดูคลิปที่หมอเคยทำไว้นะคะ ชื่อ คลิป Dog is my life EP 1 อันนั้นเนี่ย ก็จะมีการเล่าว่าสุนัขบ้าน มีวิวัฒนาการมาเป็นหลักล้านล้านปีแล้วนะคะ จาก ต้นกำเนิดของสุนัขที่เป็นต้นกำเนิดของ สัตว์กินเนื้อเนี่ยหลายๆอย่างร่วมกัน จนวิวัฒนาการไล่มากลายเป็นสุนัขป่าสีเทาหรือว่าเกรย์วูฟก่อนที่จะมีการวิวัฒนาการมาเป็นสุนัขบ้านนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเรามีความเชื่อกันว่าสุนัขป่าสีเทา วิวัฒนาการมาเป็นสุนัขบ้าน ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันบนพื้นที่หลายๆแห่งหลายๆจุดกำเนิดของโลกนะคะ แต่ว่า ในช่วงหลังเนี่ยมีนักพันธุศาสตร์ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่า ปีเตอร์ ซาวเวอร์ไลเนน เขาได้ศึกษา ไอ้เจ้าตัวของ DNA ที่อยู่ในไมโตคอนเดรียนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับการที่เราศึกษาหาต้นตอบรรพบุรุษของมนุษย์นะคะ เขาศึกษาเพื่อที่จะอยากรู้ว่าสุนัขเนี่ย มีต้นกำเนิดที่ตำแหน่งจุดกำเนิดไหนบนโลกกันแน่ เนื่องจากว่าเขาค้นพบว่าสุนัขที่มีสายพันธุ์มาจากเอเชีย มีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากกว่าสุนัขที่มีต้นกำเนิดมาจากตะวันตกนะคะ แล้วก็จากการศึกษาของเขาเนี่ยเขาเก็บตัวอย่างเยื่อบุภายในช่องปากของสุนัขมากกว่า 3,000 ตัวเลยนะทั่วโลก เขาก็ได้ข้อสรุปว่าจริงๆแล้วเนี่ยสุนัข น่าจะมีจุดกำเนิดมาจากเอเชียตะวันออก แถวแถวจีนหรือว่าไซบีเรียประมาณนั้น แต่ก็ยังมี ข้อโต้แย้งอยู่นะคะทำให้ ข้อสรุปเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถเชื่อถือได้ 100% โอเค ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันในเรื่องของสุนัขบ้าน นะคะ สุนัขบ้านโบราณเนี่ยมีความแตกต่างจากสุนัขป่าสีเทาดังนี้นะคะ สุนัขบ้านโบราณจะเริ่มเห่าเป็นนะคะ จะไม่ค่อยใช้การหอนในการสื่อสารกันภายในฝูงแล้ว แต่ว่าอาจจะมีการเห่าเพื่อเป็นการบอก กับเจ้าของที่เป็นมนุษย์มากขึ้นนะคะ มีขนาดตัวเล็กลง อาจจะเหลือแค่2ใน3ของสุนัขป่า ขาก็จะสั้นลง สมองแล้วก็หัวกะโหลกเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าสุนัขป่า เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ หัวสมองขนาดใหญ่ที่จะคิดในการล่าสัตว์ล่าเหยื่ออีกแล้วนะคะ เขาเป็นสัตว์เลี้ยงและเขาไม่ต้องมีสมองใหญ่ขนาดนั้น แล้วเขาก็มีการวิวัฒนาการมาทำให้มีสีขนหลากหลายมากขึ้น มีการกระดิกหางได้แล้วก็สามารถที่จะฝึกสอนได้นะคะ แต่ว่าในระดับโมเลกุลของสุนัขบ้านแล้วก็สุนัขป่าเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนักนะคะ องค์ประกอบทาง DNA ของสุนัขป่าแล้วก็สุนัขบ้านเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วเลย โอเค แล้วก็ อย่างที่หมอเล่าไปแล้วนะคะว่า สุนัข ป่าสีเทาวิวัฒนาการกลายมาเป็นสุนัขบ้านนะคะ โดย การวิวัฒนาการเนี่ย เราเชื่อว่า จะเป็น หนึ่งในสองรูปแบบนี้ที่ทำให้เกิดการวิวัฒนาการ ความเชื่อแรกเราเชื่อว่า มีการนำสุนัขป่านะคะ มาเลี้ยงตั้งแต่สุนัขป่ามีอายุน้อยๆเลย แต่ว่าไอ้ข้อสันนิษฐานอันนี้เนี่ยต่อมาภายหลังเนี่ยเราก็พบว่ามันค่อนข้างจะยาก เนื่องจากว่าการที่คนสมัยก่อนเนี่ยจะมีเวลาว่างเอาสุนัขป่ามาเลี้ยง แล้วก็ฝึกสอนให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่คนยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยไม่น่าจะทำกัน แล้วก็จริงๆแล้วการที่จะเอาสุนัขป่ามาเลี้ยงให้มันเชื่องได้เนี่ยจริงๆจะต้องเอามาเลี้ยงก่อนที่สุนัขป่าจะมีอายุ 13 วันนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่สามารถทำให้ลูกสุนัขป่าเชื่องได้เลย แต่ก็มีบางข้อมูลเนี่ยที่กล่าวว่าลูกสุนัขป่าสามารถมีพฤติกรรมฝังใจกับคนได้ในช่วงอายุก่อน1เดือน หมายความว่าถ้าเราจับ ลูกสุนัขป่าก่อน1เดือนมาฝึกก็ยังพอที่จะทำให้เชื่องได้ นะคะ ดังนั้นในแนวความคิดใหม่จึงเชื่อว่าสุนัขป่าเนี่ยวิวัฒนาการมาเป็นสุนัขบ้านได้เอง โดยเกิดขึ้นในช่วงที่มนุษย์เนี่ยมีการอยู่อาศัยกันเป็นหลักแหล่งแล้วนะคะ แล้วก็มี การตั้งชุมชน มีเศษอาหารเหลือจากมนุษย์มากขึ้น สุนัขป่าที่มีระยะหนีสั้น ซึ่งก็คือสุนัขป่าที่ค่อนข้างเชื่อง กลัวคนน้อย จะมาเก็บกินเศษอาหารที่เหลือ แล้วก็ทำให้เกิดวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอย่างที่หมอเล่าไปข้างต้น กลายมาเป็นสุนัขบ้านในปัจจุบัน นะคะ แล้วก็ สุนัขบ้าน ดั้งเดิมเนี่ย ก็จะมีเพียงแค่ไม่กี่สายพันธุ์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการวิวัฒนาการเรื่อยมาจนถึงก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งก็คือราวๆแค่150ปีก่อนเนี่ย ก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมยังมีสุนัขที่เป็นกลุ่มสุนัขบ้านที่เอามาใช้งานราวๆแค่สัก40สายพันธุ์เท่านั้นเอง แต่พอหลังจากช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมปุ๊บ ก็กลายมาเป็นหลักร้อย และจนถึงปัจจุบันก็มีสุนัขที่ได้รับการจดทะเบียนนะคะ โดยสมาพันธ์สุนัขเนี่ยราว300กว่าสายพันธุ์แล้วนะคะ ซึ่งเรื่องราวการวิวัฒนาการหมายถึงพัฒนาสายพันธุ์นะคะ จาก 40 สายพันธุ์มาเป็นเกือบ 400 สายพันธุ์หรือกว่า 400 สายพันธุ์ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันใน EP หน้าละกันนะคะ ยังไงวันนี้หมอลาไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่ใน EP หน้า EP ถัดไปกับ Dog Breed Series Podcast นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย